สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ พบกับผม Trader Marker กับรายการมือใหม่ฝึกดูกราฟและ Trader Marker Channel นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าข่าว ทุกๆวันทุกๆเช้ามาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ โอเค ผมต้องขออนุญาตขออภัยก่อนนะครับ เนื่องจาก ได้หายไปนานมาพอสมควรเลยนะครับ เนื่องจากมีงาน ต่างๆ แล้วก็ หลายๆอย่างเข้ามานะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะ มาบันทึกให้ได้ในทุกๆเช้าอย่างนี้นะครับ โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่ได้เป็นกำลังใจให้กับผมที่จะทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนตัวของหุ้น นี่เลยดีกว่าครับ ข่าวอย่างแรกเลยคือ ข่าวจากหนังสือพิมพ์ทันหุ้นนะครับ โดยเขาบอกว่าตลาดหุ้นสัปดาห์นี้เนี่ยแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบปัจจัยทางการเมืองเนี่ยยังคงกดดันนะครับ บริษัทโนมุระพัฒนสินคาดว่าตลาดหุ้นในสัปดาห์นี้เนี่ยก็คือในช่วงของวันที่ 8 ถึง 11 กันยา ดัชนีเนี่ยจะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวในกรอบแคบ ไปจนถึงการปรับตัวลง โดยมีแนวต้านอยู่ที่ 1,322 จุดและ 1,337 จุดนะครับ ส่วนแนวรับเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,300 จุดและ 1,283 จุดนะครับ แม้ตลาดจะมีจิตวิทยาเชิงบวกจากตัวเลขของเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัวและความคืบหน้าทาง ของพวกวัคซีนโควิด -19 นะครับ แต่ก็ยังถูกกดดันจากปัจจัยภายในประเทศ โดยเฉพาะความไม่แน่นอนทางการเมือง ประกอบกับที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยขณะนี้เนี่ยซื้อขายกันที่ PE ratio ของปี 64 อยู่ที่ 17.1 เท่านะครับ สูงกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาวที่ 15.6 เท่า จึงเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่กดดันตลาดหุ้นอย่างแรงเลยนะครับ ซึ่งผมมองว่าการเข้ามาเก็งกำไรเนี่ยเริ่มสูงมากกว่าที่จะ เกิดการลงทุนที่เน้นคุณค่า แล้วก็มองปัจจัยพื้นฐานไปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การเมืองไทยเนี่ยมีความไม่แน่นอนเพิ่มขึ้นหลังนายปรีดี ดาวฉายรมว.คลังเนี่ยได้ยื่นจดหมายลาออก ซึ่งโนมุระมองประเด็นนี้เนี่ยก่อให้เกิดความไม่แน่นอนกับมาตรการทางการคลังในช่วงถัดไป ซึ่งจะต้องจับตาการเกิดสุญญากาศของตำแหน่งรมว.ในส่วนของคลังนะ ด้วยนะครับ เนื่องจาก กระทบกระบวนการในการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ทั้งหมดทำให้ค่าเงินบาทเนี่ย อ่อนค่าลงนะครับ กดดันให้เกิดเงินทุนไหลออกอย่างต่อเนื่อง โดยสังเกตได้ผมขอเพิ่มเติมนะครับ โดยสังเกตได้จากหลายวันที่ผ่านมาเนี่ย ต่างชาติได้ทำการขายหุ้นเราหลายพันล้านเหมือนกันอยู่นะครับ โอเคครับ เรามาดูในส่วนของตัว CPALL ในข่าวของ CPALL เนี่ยต้องขอบคุณข่าวทันหุ้นด้วยนะครับ CPALL เนี่ยโบรกชี้ว่าเป็นหุ้นที่มองหาโอกาสอย่างต่อเนื่องในระยะยาวนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาอ่านข่าวกันนะครับ บริษัทเอเชียพลัสเนี่ยได้ออกบทวิเคราะห์หุ้นบริษัท CPALL จำกัดมหาชนนะครับ หรือ CPALL ที่เราได้รู้จักกันในของ คือในเชิงพื้นฐานเนี่ยทั้งจุดเด่นการเป็นผู้นำของกลุ่มค้าปลีก และโอกาสการขยายธุรกิจต่างประเทศจากการเข้ามาทำสัญญาแฟรนไชส์หลักเพื่อเปิดร้านเซเว่นอีเลฟเว่นหรือ 711 ในประเทศลาวเป็นระยะเวลา 30 ปีนะครับ ซึ่ง ผลบวกอย่างต่อเนื่องเนี่ย มีแนวโน้มที่จะส่งผลให้เกิดการเติบโตของบริษัทในระยะยาวนะครับ ขณะที่ราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยยังถูกกว่ากลุ่ม ดังนั้นเนี่ยแนะนำให้ซื้อในราคาที่พื้นฐานอยู่ที่ 75.5 บาทต่อหุ้น คือโบรกเกอร์เนี่ยในข่าวเนี่ยเขาบอกว่าหุ้น CPALL เนี่ยมูลค่าพื้นฐานจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ 75.50 บาทนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ที่ 60 กว่าบาท เดี๋ยวยังไงเนี่ยท้ายรายการเนี่ยเดี๋ยวผมจะ นำกราฟทางเทคนิคมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆดูกันอย่างคร่าวๆนะครับว่า พื้นฐานดีขนาดนี้เหตุใดหุ้นถึงร่วงลงมาอย่างนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของรายละเอียดกันดีกว่าครับรายละเอียดก็คือการที่ CPALL เนี่ยจะขยายธุรกิจไปยังที่ประเทศลาวได้เนี่ยเป็น statement ในเชิงบวกจากการขยายขอบเขตการประกอบธุรกิจมากขึ้น จากปัจจุบันเนี่ยที่ได้รับสิทธิใน ประเทศไทยและกัมพูชา ซึ่งในประเทศลาวและกัมพูชาเนี่ยยังไม่มีผู้นำตลาดร้านค้าสะดวกซื้อที่ชัดเจน ขณะที่ระยะสั้น กดดันจากผลการขาดทุนในระยะแรกเนี่ยเชื่อว่ายังจำกัดจากฐานธุรกิจที่มีขนาดใหญ่ และบริษัทยังมีแนวโน้มที่จะขยายตลาด ค่อยเป็นค่อยไปในช่วงแรกด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 63.75 บาทนะครับผม ต่อจาก CPALL แล้วเนี่ยเรามาดูในส่วนของหุ้นในตัวของ SAPPE นะครับ โดย SAPPE เนี่ยโบรกได้คาดว่ากำไรครึ่งปีหลังเนี่ยดีขึ้น ผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยหนุน เรามาอ่านข่าวกันนะครับ ก็คือบล. UOB เนี่ย ได้ออกบทวิเคราะห์แนะนำหุ้นบริษัท เซเป้จำกัด S หรือ SAPPE โดยแนะนำให้ซื้อเนี่ยคาดว่ากำไรครึ่งปีหลังเนี่ยจะปรับตัวดีขึ้น เมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกจากการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่หลายรายการ รวมไปถึงการฟื้นตัวของยอดขายและอัตรากำไรที่สูงขึ้น และมีมุมมองเชิงบวกต่อแนวโน้มกำไร เนื่องจากผลิตภัณฑ์ที่เน้นเรื่องสุขภาพ ความงาม ซึ่งสอดคล้องกับเทรนด์พฤติกรรมของผู้บริโภคในปัจจุบัน จึงแนะนำซื้อให้ราคาเป้าหมายพื้นฐานต่อหุ้นเนี่ยคือ 24 บาทต่อหุ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว SAPPE เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกราฟกันหลังรายการนะครับว่า ตอนนี้มันราคาเท่าไหร่และราคาเป้าหมายหรือว่าระหว่างทางก่อนที่จะไปถึง 24 บาทต่อหุ้นเนี่ย มันมีแนวโน้มที่จะเป็นยังไงนะครับ เรามาดูในส่วนของตัว STA กันดีกว่าครับ STA เนี่ยบริษัทฟิลิป ได้ออกมาบทวิเคราะห์จากหุ้นบริษัทของศรีตรัง แอโกรอินดัสทรีจำกัดหรือ STA โดยได้ปรับเพิ่มคำแนะนำเป็นซื้อจากเดิมเนี่ยที่เขาแนะนำให้ซื้อเพื่อเก็งกำไรนะครับ พร้อมกับให้ราคาพื้นฐานของปี 64 เนี่ยที่ 32 บาทต่อหุ้น เพราะว่าได้รับผล เชิงบวกจากการ ที่ผลดำเนินงานของบริษัทย่อย คือบริษัทศรีตรังโกลฟหรือ STGT เนี่ยรวมไปถึงผลดำเนินงานกลุ่มยาง ธรรมชาติคาดได้รับผลบวกจากราคายางที่ดีขึ้น โดยคาดว่ากำไรของ STA เนี่ยจะกลับมาทำสถิติสูงสุดอีกครั้งในรอบ 10 ปีนะครับ โดยปัจจัยหลักๆเนี่ยที่ทำให้ผลดำเนินงานในปีนี้เนี่ยขยายตัวได้โดดเด่น จะมาจากการดำเนินงานของ STGT ซึ่ง ที่ได้อานิสงส์จากโควิด -19 ทำให้สามารถปรับราคาขายถุงมือยางขึ้นได้จากอุปสงค์ที่ยังมีมาก ทั้งจากลูกค้าในประเทศและต่างประเทศ รวมถึง STGT เนี่ยได้มีการขยายกำลังการผลิตเพื่อรองรับคำสั่งซื้อเพิ่ม คาดว่าหนุนให้ผลดำเนินงานเนี่ยเติบโตขึ้นอีกนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวหุ้น SYNEX นะครับ โดยหุ้น บริษัท Synex หุ้นบริษัท Synex จำกัดมหาชนนะครับ หรือ SYNEX เนี่ยบวกไป 7.69% โบรกมองว่าปรับเพิ่มประมาณการกำไรปีนี้เนี่ยรวมถึงราคาเป้าหมายเนี่ยหลังจากผลการดำเนินงาน ในครึ่งปีแรกเนี่ยดีกว่าคาด และแนวโน้มที่ยังมีโอกาสที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่องเนี่ย ความเคลื่อนไหว ราคาหุ้นของ SYNEX เนี่ยอยู่ที่ 14 บาทนะครับ ซึ่งเมื่อวันที่ 3 กันยานะครับ ได้บวกไปประมาณ 1 บาท ก็มีหลายบริษัท หลายโบรกเกอร์เลยนะครับที่ทำการวิเคราะห์ไว้เพื่อนๆสามารถไปหาอ่านได้ที่ข่าวทันหุ้นนะครับ โอเคครับ เรามาดูตัวสุดท้ายของเราคือ iLink กันดีกว่าครับ iLink เนี่ย หรือว่าบริษัท Interlink Communication จำกัดนะครับ หรือ iLink ได้แจ้งตลาดหลักทรัพย์ว่าเมื่อวันที่ 2 กันยายนเนี่ยได้ร่วมเข้าลงนาม ในสัญญาจ้างก่อสร้างสายส่งระบบ 115 kV สถานีไฟฟ้าปัว สถานีไฟฟ้าทุ่งช้าง จังหวัดน่าน กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ โดยมีมูลค่างานเนี่ยที่ 122 ล้านบาท ระยะเวลาการก่อสร้างเนี่ย 365 วันนับจากวันที่ลงนามในสัญญาจ้างไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ในส่วนของกราฟทางเทคนิคเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาเพิ่มอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ยังไงก็ ในส่วนของวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังกันครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนและในการตัดสินใจนะครับ อย่าลืมนะครับ สิ่งที่มีความเสี่ยงมากกว่าการลงทุนนั่นก็คือการที่เราไม่ศึกษาหาความรู้ก่อนที่จะนำมาลงทุนนั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ